Baby Sharks Big Show. Do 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 do.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราไปดูวิธีการชีวิต อันที่ดีและที่วิธีพอดีแอดเข้ากับมัสตอนนี้เรารายการสีสนุก ถึงเวลาที่สุดๆพบพ่อสุดโหมาถึงแล้ว ซีโตเซ family game ขอเชิญพบกับไม้จิตติดของแฟน Hello guys, today for D D C ตัวสี family game ได้สักสิ่งดีๆพีลูกทุ่งอีติทีบ็อกสองคนเลยอ่ะ ตั้งขวาจิตจิตกับพอดี
วันจันทร์วันใดตื่นเช้าจัง ใส่ชุดนักเรียนพร้อมพลัง อ่านกอไก่กับบวกลบ ตั้งใจเรียนไม่เคยลบ วันอังคาร Tuesday สดใสใจ เรียนสนุกวิ่งเล่นไวเพื่อนเยี่ยมสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังกังวาน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ วันพุธ Wednesday วาดสี ศิลปะดี ความคิดก็ดี ปลูกต้นไม้และรุ้งงาม ใส่จินตนาการทุกอย่าง วันพฤหัส Thursday สนุกจัง ภาษาอังกฤษพูดให้ดัง Hello good morning พูดชัดดี เด็กเกิดฝึกพูดอย่างเต็มที่ วันศุกร์ Friday ใกล้จะว้าว เตรียมตัวเฮวันเสาร์เข้าร้องเพลงเต้นเล่นดนตรี เรียนครบดีครูสุขใจ วันเสาร์ Saturday หยุดพักผ่อนตื่นสายหน่อยเล่นก่อนนอน พ่อแม่พาไปเที่ยวดี สวนสัตว์สนุกเต็มที่ วันอาทิตย์ Sunday แสนสบายไหว้พระทำบุญก่อนจะสาย กินข้าวพร้อ หน้ากันทั้งบ้านอบอุ่นใจทุกเช้าวัน Monday, Tuesday, Wednesday too. Thursday, Friday, just with you. Saturday, Sunday, happy fun. สนุกทุกวัน ทุกทุกคน
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ยาวยาวเลยเลยยาวผมยาวผมยาวผมครับ
นั่งลงครับนั่งลงครับ
ไปอะไรกันเนี่ยอัพยาวอะไรกันเนี่ยเขามีเลยตีตอนนั้นมีรู้ ดีและดีใจ ตามเร็วน้องเลยเลย ตอบว่า ก็ได้จะหมดเลยครับ
อะไรที่สำคัญข้อคิดกันเลยว่าออกกดจุดกดนะ
มาลุ้นกันนะครับเป็นใน Baby Boss
หนึ่งดวงตามองซ้ายขวาสองขาวิ่งเริงราสามนิ้วชี้ขึ้นฟ้าสี่ขาโต๊ะอยู่ตรงหน้าห้ากล้วยหอมในตะกร้าหกปลาแหวกว่ายไปมาเจ็ดนกบินบนฟ้าแปดขาแมงมุมที่เดินมาเก้าลูกโป่งลอยไกลๆสิบนิ้วมือยกขึ้นไว้ นับหนึ่งถึงสิบทำตามไป ภาษาอังกฤษก็พูดได้ One, two, three and four, five and six, let's count some more. Seven, eight, nine and ten, let's start over, count again. นับเลขไทยก็สนุกดี ภาษาอังกฤษก็เรียนทันทีหนึ่งถึงสิบเรานับได้ เด็กเก่งจริงๆใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ หนึ่งดวงตามองซ้ายขวาสองขาวิ่งเริงราสามนิ้วชี้ขึ้นฟ้าสี่ขาโต๊ะอยู่ตรงหน้าห้ากล้วยหอมในตะกร้าหกปลาแหวกว่ายไปมาเจ็ดนกบินบนฟ้าแปดขาแมงมุมที่เดินมาเก้าลูกโป่งลอยไกลๆสิบนิ้วมือยกขึ้นไว้ นับหนึ่งถึงสิบทำตามไป ภาษาอังกฤษก็พูดได้ One, two, three and four, five and six, let's count some more. Seven, eight, nine and Ten. Let's start over, count again. นับเลขไทยก็สนุกดี ภาษาอังกฤษก็เรียนทันทีหนึ่งถึงสิบเรานับได้ เด็กเก่งจริงๆใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
เย้เย้เย้ ผมครับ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 เฮ้ย วันนี้ได้ยังไงกันเนี่ยอัพแบบใหญ่ก็ได้ดีได้ด้วย เอ้าชิบเรื่องกูเลยครับหนูอยากได้ได้ไหมครับได้ดีหาแล้วก็ที่ว่าครับ
ก็ไก่ที่มีอันชีวิตเราสามารถที่กินอะวิดีโอนั่นคนคนหนึ่งครับ
เออเอาผมแล้วขอชวนคุณตบแล้วสำเร็จเชิญครับ และก็ถามพวกนี้ครับสนับสนุนโดยคิวคิวสมาร์ทบีครับ เจ็ดครับตอบจากหนึ่งร้อยคนคิดว่าคุณตอบอะไรมากสุดกับคำนี้อะไรที่มีสามารถปอกเปลือก ใช่ครับ
น้ำดื่ม
เออน้ำเติมไม่รู้ไม่มีครับ ไม่มีเลยอ่ะเอ้า อะไรที่กินจะหมดเลยเอ้าช่วยเลยครับกิ๊กหนูอยากได้ได้ไหมครับ
เออโมเดลสาวครับ
มอเล็ตสับไม่รู้ไม่มีครับ ของฉันคุณเล่นเอ็ดยอด
กับเล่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 
เล่นเองเลย ได้เวลาจัดไม่มาโอ้โหอะไรที่ว่าควรจะอะไรเลยครับ
วันนี้เราจะไปเอานกฮูกตุ๊กตา
ตาบับน้ำพุ่งไม่รู้ไม่มีครับ เอาแล้วไอ้ดูไอ้ดูเอาพาเรา เอาแล้วพูดทำอะไรทำอะไรที่ว่ากูจะอะไรครับ
อย่าพูดอย่าพูดเยอะครับ ตู้โทรศัพท์
ตู้โซสัตว์ไม่รู้ไม่มีครับ ไม่มีครับอะไรที่ว่าคุณจะอะไรครับ
ตามพนดครับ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 
มี หรือเปล่า เด็ก
เราด้วยทำอะไรกันเนี่ยไปไปเลยครับ
ตอบทิปทิปอาจสวย แต่ถ้าตบตบมาช่วยทีให้ชนะด้วย อะไรที่ว่ามันจะอะไรเลยครับ
อะวน
อาอูนไม่รู้ไม่มีครับ เย้ อะไรที่ว่าคุณจะอะไรเลยครับ เออ
หมายเลขบวกเลข
หมายเลขบอกแรกห้ามีนับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสิบเคมเตอร์กล้อง
เล่นได้
มาเรื่องกันนะครับ และกับบวกบวก ไม่รู้ไม่มีครับ รักจากพี่ว่าตีไปพี่บาส ฮู้ เราไม่เชื่อเลยว่าว่าใครอยากรู้อะไรช่วงหน้ากับซีโนซิฟ้าไม่ได้เกม
สนับสนุนโดย Suzuki Swift ใส่